วันนี้เนี่ยนะคะสวฉัตรวัฒน์นำทัพขม30 สวบุกปปช.ไปดูเรื่องบุกวันนี้บุกกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ <laughs> ที่ พลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรสวก็ให้สัมภาษณ์เรื่องกรณี30 สวเนี่ยไปที่ปปช.เพื่อเอาผิดคุณทวีแล้วก็พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดี DSI ฐานมาตรา 157 ในฐานะเป็นคนยื่นยติเรื่องนี้เขาจะไปเองเลยหลังจากเหตุการณ์ 6 มีนาที่ผ่านมาคณะกรรมการคดีพิเศษมีมติรับคดีหัวสวข้อหาฟอกเงินเป็นคดีพิเศษก็มีประเด็นเกิดขึ้นมาอีกว่าการดำเนินการชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ถามว่านอกจากการร้องผิดตามมาตรา 157 แล้วมันจะมีเรื่องอื่นอีกหรือไม่พลตำรวจตรีสัตวัฒน์บอกว่าใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นทุกอย่างอยู่ภายใต้กฎหมายแต่เป็นคนละเรื่องกับจริยธรรมซึ่งเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาการที่พยายามจะเอาเรื่องเข้าบอร์ดและสุดท้ายมีการเลื่อนพิจารณาแสดงว่าขณะนั้นมีการรวบรวมพยานหลักฐานได้ทุกอย่างแล้ว อำนาจหน้าที่ของ DSI สามารถรวบรวมหลักฐานที่มีอยู่แล้วและส่งให้กับกกต.ได้โดยไม่ต้องทำเองแต่ DSI พยายามจะเก็บไว้ทำอะไรก็จะไปกล่าวหาว่ากกต.ล่าช้าเขาก็ได้รับเรื่องร้องเรียนมาตั้งแต่กันยายนตุลาคมรวบรวมหลักฐานได้เป็นหมื่นเป็นแสนแล้วก็ถามว่าทำไมไม่ส่งกกต.คุณถูกอำนาจอะไรครอบงำอยู่ถึงไม่ส่งกกต.พอเข้าบอร์ดแล้วบอร์ดไม่รับแสดงว่ามีความผิดยังไม่สำเร็จหรอแสดงว่าคุณขาดจริยธรรมจงใจกลั่นแกล้งหรอถามว่ามีการตั้งข้อสังเกตเป็นการงัดข้อกันระหว่างขั้วการเมือง พลตำรวจตรีสัตวัฒน์บอกว่าไม่รู้จะคิดยังไงก็ตามแต่ผมมาเป็นวุฒิก็ต้องว่าไปตามที่สมาชิกส่วนใหญ่ในวุฒิในฐานะประธานกรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระ ใช่ไหมคะก็บอกว่าก็ต้องว่าไปตามกระบวนการไม่อยากคาดคะเนทุกอย่างว่าไปตามหลักฐานส่วนจะเชิญคุณทวีและอธิบดีDSIมาชี้แจงหรือไม่ก็บอกว่ายังไม่ได้นำเรื่องเข้าที่ประชุมคาดว่าเร็วๆนี้ก็คือตาต่อตาฟันต่อฟัน
อ่าแกตั้งคดีฉันฉันก็ไปร้องแก
หมัดต่อหมัด ฉันร้องแก่
อ่า
ฉันจะร้องแก่